การการแข่งขันกีฬาฟุตบอลครั้งที่สิบสี่หนองหัวคูคัพ ระหว่าง บ้านสะคุ เอ กับบ้านสะคุ บี เจอกันเอง โอ้ลูกนี้ กองเชียร์ก็หลายเด้นี่ปีนี้พุ่นน่ะ มันมีการแข่งกันกองเชียร์นำโพน แต่ละเต้น <coughs> มีการแข่งขันเก้าทีม
สี่ครับ ส่งมาให้เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสอง ชากล็อกลงมา ลูกนี้นะครับไม่เข้าเลยจากที่แปด บอลสองข้างไปผู้ตัด มาซาเปาว่ายังไงครับลูกนี้ ไม่ทันนะฮะ ไม่ทันครับผมลูกนี้ เบอร์สี่เจ็ดปั๊มบอลอยู่เบอร์สิบไปในสักยิงโอ้ยเบอร์สิบไปไหน ลูกนี้นะครับ เตะหลุดไปนิดหน่อย เบอร์สิบเก้ามาอีกแล้วลูกนี้โอ้โห โอ้โห ไกลเลยครับเบอร์สิบเก้าเซ็นเตอร์แบ็กของเรา ได้ลูกฟรีคิกอันตราย จะเพิ่มสกอร์ให้กับทางสามผู้เอได้หรือเปล่านะครับมาดูกันลูกนี้ นะฮะ ฟรีคิกลูกนี้นะครับของเบอร์ยี่สิบสี่ ฝีมือ จะโดนจะยิงหรือเปล่า จะปั่นเองหรือจะยังไง จะแทงว่ายังไงครับจานโอ้ลูกนี้โอ้ ยข้ามคานไปนิดเดียวนะ ข้ามคานไปสองเซนติเมตร นะฮะก็ ทีมพี่ทีมน้องเจอกันนะครับระหว่างบ้านสาม สามเวสามผู้ดี นะฮะเบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่นะฮะเบอร์ยี่สิบสี่โยนบอลเข้ามาเบอร์ยี่สิบสี่ว่าไงจ่ายมาตรงไหน ยกแขนมาลูกนี้เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองลูกนี้ ว่ายังไงลูกนี้
โอ้เรียบร้อย
นะฮะ สองประตูต่อศูนย์นะครับสามเอ เบอร์สิบเอ็ดว่า ไงครับ ออกไปแล้วนะฮะเป็นลูกทุ่มของหนองคู
สกุเอ
หนองคูโอ้โหลูกนี้ฟา
เจอน้องคู่
วครับผม นะครับเบอร์สิบสามนะครับขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะครับ
เอฟซีทีมใหญ่ นัดชิงปีไก่นี่
ถึงจะเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ คู่นี้ยังไงครับนี่ยังไง ยังไงครับ อาจจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ มาแล้วนะครับเข้าสู่ซองผู้รักษาประตู ของทางสักคุ ยิงยาวมาให้ครับปาดหรือไม่มาแล้วครับโอ้โหจานโอ้มาแล้วเบอร์ยี่สิบของการสักคุปาดบอลมาที่ปีกขวา เปิดมาปีกซ้ายโอ้โหแรงไปนิดนึง โอ้โหนะฮะ เปิดบอลแรงไปหน่อยนะครับ เป็นฝ่ายทุ่มของหนองบัวภู โอ้โห อาหารเสิร์ฟมาเพียบพร้อมเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับคุณสุภาพรใจน้ำนะฮะ ที่ อนุเคราะห์ฮอทดอกมาหนึ่งไม้ พร้อมกับลูกชิ้นนะครับมาถ้วยหนึ่ง นะครับ ยิงหรือจะเปิด จะยิงหรือเปิดแล้วลูกนี้ กำแพงนะครับสามคน กำแพงสามคนตอนนี้ว่ายังไงปาดซ้ายมาโอ้โห โดนสกัดออกมาได้ เบอร์เก้ายังไงครับโอ้โหเบอร์เก้าเบอร์เก้าเปิดได้เบอร์สามยิงกันตอนนี้สองคน เบอร์เก้าเบอร์เก้าถึงเบอร์สิบสาม เบอร์สามยังบอลอยู่ยังไงครับแหวกแหวกโอ้โหลูกนี้ฟาวครับผม โอ้โหหนองภูก็มีหัวใจเหมือนกันนะ ภาษาครูกรีดกันกันใหญ่เลยทีเดียว นำโดยครูบาสนะครับผม
เอาซื้ออีหลีแล้วครับ
เสียงดังกว่าเพื่อนนะฮะ เป็นลูกฟรีคิกตั้งเตะในแดนสาคุนะครับตอนนี้ หนุ่มหน้าคนคนหน้าตาดีปัดฟรีคิกแน่นอน ลูกนี้นะฮะหนองภูบอกว่า โรเบโตคาร์ลอสก็ปั่นมาแล้ว แค่นี้จะไปยากตรงไหน มาแล้วครับลูกนี้ปั่นมาโอ้โห ห่างคานไปแค่หนึ่งสิบ นี่ ครึ่งครึ่งแรกนะครับ แชมป์เก่านะครับหนองคูเอฟซี ปีนี้นะสาคุหมายมั่นปั้นมือมายังไง โอ้โห นี่ยิ่งกับออหน้า โอ้โหนะครับประตูเบอร์ยี่สิบแปดนะครับของหนองหัวภูดู นะฮะเปิดยาวมาลูกนี้ยังไงโอ้ โอ้ยยังไงครับหนองคูจะโต้กลับหรือเปล่าเบอร์เก้ากระชากกระชากกระชากแล้วกระเอ้ยเอ้ยชากโอ้โหเบอร์สิบเก้าสกัดไม่ได้ มาแล้วครับ มาแล้วครับเบอร์เจ็ดตัดผู้
ยิง
โอ้โหเจ็บ
โอ้
โอ้ ย เบอร์เจ็ดนะครับ มาแล้วลูกนี้โอ้โห โอ้ย super save นะครับของ ประตูหนองหัวคู เกือบแล้วไหมครับเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับ ลูกนี้นะฮะ จะยิงหรือจะเปิดลูกนี้ปั่นไซโค้งมาว่ายังไงโอ้โหยังไม่ผ่านกองหลังเบอร์แปดได้บอล เบอร์แปดได้บอลเบอร์แปดโอ้โหยังติดสกัดอยู่เบอร์เจ็ดตอนนี้ นะครับ นะครับมีการเล่นชิงถึงสองด้วย นะครับ เออแล้วตอนนี้วิ่งแล้วเบอร์ จะปั่นไซโค้งนะครับ จะเสมอ หรือว่า ยังไง ยังไงครับ ยังไง อันสุพรรณนี่เอ้ยทั้งพี่กับกินใจกันเด้อ
<laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้โหลูกนี้ฟาว สุพรรณนี่คุณครูสุพรรณนี่ ขอโทษขอไปด้วยลูกฟรีคิกอันตรายด้วยนะครับลูกนี้ ลูกนี้นะครับเป็นลูกฟรีคิกของทาง หนองคูเอฟซี คือจะตีเสมอหรือเปล่า ผ่านมาแล้วลูกนี้โอ้โหยังไงโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหโอ้ยนะประตูครับ จับกระชอกมาเมื่อกี้ ฟรีคิกลูกนี้ยังไงครับลูกนี้ ปั่นไซโค้งยังไงครับประตูโอ้ยประตูชุบมาได้ ลูกนี้ครับพ้นเขตอันตรายหรือยัง ยังไม่พ้นเขตอันตรายนะครับตาผู้ว่ายังไง ตาผู้โอ้โหนะครับลูกนี้โต้กลับได้หรือเปล่าเอาแล้วตอนนี้ เบอร์เก้าโอ้โหนะครับเบอร์เก้า นะ ผมว่ามุมนี้ที่ผมมองไม่ทันนะ ว่ายังไงครับ
โอ้อีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเฉียดเสา
หมดเดิมเวลาเดิม พี่ติ๋มพี่ติ๋ม วิ่งนำหน้าเพื่อนเลยนะครับ ทีมหนองคูเปลี่ยนตัวเข้าไปนะครับเปลี่ยนนักกีฬาเข้าไป เบอร์สิบเอ็ดออกนะครับเบอร์ยี่สิบแปดเข้า นะมีการกระทบกระทั่งกันนะครับอยู่หน้าปากประตูของทีม ฝั่งคุ้ม ครับคู่นี้ปีที่แล้วเจอกันมาครั้งหนึ่งนะฮะ เวลายังพอมีนะครับ เป็นลูกทุ่มของหนองบัว เอฟซี ยังได้บอลอยู่ บอลยังไม่ออก